หัวใจของสุขภาวะหรือสุขภาพกายใจหรือ ความเป็นไปของทุกสรรพสิ่งนะมหาเหตุก็คือใจ เพราะฉะนั้น เวลาเราจะ ป้องกันรักษาสุขภาพเนี่ยเราต้องโฟกัสไปที่จิตใจเป็นอันดับที่หนึ่ง แม้ทั้งภาษิตจีนก็ยังเล็งในลักษณะเดียวกันอย่างที่ เคยพูด สมัยก่อนว่า อิกเต็กยีเหงซาหงจุ้ยบุญกุศลหรือสภาพจิตที่เป็นกุศลเนี่ยมันจะต้องสำคัญที่สุดเป็นอันดับหนึ่ง เรื่องพลังเป็นอันดับสองและเรื่องของสภาพแวดล้อมเป็นอันดับที่สาม คือจริงๆแล้วเนี่ยก็ เมื่อเราเล็งเห็น เอเซนส์ของชีวิตคือจิตอย่างในบาลีก็พูดสอดรับกันนะมโนปุพังคมาธรรมามโนเศรษฐามโนมยาธรรมทั้งปวงมีใจเป็นหลักใจเป็นประธานสำเร็จด้วยใจ รักษาสุขภาวะเน้นที่ใจใจเนี่ยมันจะ มีความทรงตัวแล้วก้าวหน้าไปในทางที่เป็น คุณธรรมหรือดีประเสริฐยิ่งขึ้นต้องอาศัยมรรคแปดนะฮะ ว่าโดยย่อคือการเว้นบาปทำความดีทำใจบริสุทธิ์ หลายคนเนี่ยฮะคล้ายๆกับว่าศึกษาศาสตร์ หลายด้านศึกษาศาสตร์ภายนอกเช่นเรื่องทางวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์เรื่องของ ทางฮวงจุ้ยเรื่องอะไรเงี้ย จริงๆแล้วตัวนั้นน่ะทั้งหมดเนี่ยคือตัวประกอบหรือเป็นสัปปายะเท่านั้นเอง ถ้าเกิดว่าเราให้น้ำหนักผิดมันก็จะเกิดปัญหาทันทีแต่ถ้าเราไม่ได้ให้น้ำหนักมั่งเลยมันก็ไม่ควร เราก็ให้น้ำหนักอย่างเป็นองค์รวมอย่างเช่นใน พุทธภาษิตพูดถึงหลักของกงล้อความสำเร็จคนเรามุ่งความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นสุขภาพหรืออื่นๆเนี่ย เราก็นึกถึงหลักนี้นะคือหนึ่งก็คือ การอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เป็นมงคลนะสองคือการได้คบคนดีอยู่ในสภาพ แวดวงกงล้อมของคนที่ดีอริยบุคคล สามคือเป็นผู้ที่เคยสะสมบุญหรือกำลังสะสมกุศลธรรมในปัจจุบันเพื่อให้ล่วงไปแล้วก็จะเป็นบุญเก่าที่ติดตัว สุดท้ายคือการดำเนินตนในสตินะในกุศลธรรมและความดีในปัจจุบัน เพราะฉะนั้นบุคคลที่เล็งนะเป้าหมาย แห่งความมีสุขภาพอันสมบูรณ์เนี่ย ก็ต้องสนใจนะมรรคแปดหรือหลักในโอวาทปาติโมกข์ที่พระเจ้าแสดงว่าสัพพปาปัสสะอาการนังไม่ทำบาปทั้งปวงคือในความหมายคือศีลนะ มีศีลนะฮะ แม้ต้องทุกข์ยากลำบากก็คงรักษาศีลอาทิเช่นศีลห้าของฆราวาสศีลแปดของนักบวชเป็นต้น แล้วก็เป็นผู้ที่บำเพ็ญกุศลธรรม เช่นการบริจาคการให้การเสียสละแบ่งปันการช่วยเหลือ การทำกิจธุระที่ควรทำ แม้ยากลำบากก็ถือเป็นบารมี นะสุดท้ายคือการสัจจิตปริโยทัปปนังคือการชำระจิตใจให้ผ่องแผ้วบริสุทธิ์หรือมีเมตตาคุณธรรม อันนี้คือสำคัญที่สุดนะเมื่อจิตมันถูกยกระดับเช่นผู้ที่ก้าวจากปุถุชนเป็นอริยบุคคล จากอริยบุคคลขั้นต้น เข้าสู่ความสิ้นทุกข์คือเป็นอาสิกขาบุคคลหรือพระอรหันต์เนี่ย ท่านก็จะเป็นผู้ที่มีสุขภาวะทางใจสมบูรณ์ซึ่งในเรื่องทางร่างกายเนี่ยถึงจะทำยังไงก็ตามแต่เนี่ยที่สุดแล้วก็ต้องปล่อยวางสังขารเพราะอะไร มันเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตามันไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่ของเราจริงสภาพแวดล้อมกายภาพทั้งหมดบ้านหรืออื่นเราต้องปล่อยวางทั้งหมดที่สุดเราก็ต้องเข้าสู่สภาวะเดียว เมื่อจิตนั้นน่ะ เต็มอิ่มความสมบูรณ์แห่งความประเสริฐทางจิตใจด้วยปัญญาเนี่ย ก็จะ เมื่อทิ้งสังขารแล้วก็จะไม่ก่อสังขารใหม่คือร่างกายหรือสภาพแวดล้อมใหม่อยู่ในสภาวะอันเป็นหนึ่งเดียวคือบรมสุข